ครับตัวแทนจำหน่ายทุกท่าน พอดีตัวแทนหลายท่านถามมานะครับ เหมือนน้องแมวเนี่ยครับก็บอกว่าทำไมโปรไฟล์ของโค้ชสวยจังเลย ทั้งโปรไฟล์ที่ว่าเป็นโปรไฟล์ไลน์เห็นไหมครับ จะเป็นภาพเคลื่อนไหวกระพริบกระพริบแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นโปรไฟล์นะครับที่ ในระบบ Facebook ด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะกระพริบอย่างเงี้ยครับ ถามว่าทำได้ยังไงครับไม่ยากครับ เราทำคลิปสั้นนะครับ เป็นวิดีโอสั้นประมาณสักไม่เกิน 10 วินาทีครับ เราก็อัพขึ้นไปบนโปรไฟล์ได้เลย เดี๋ยวจะมาสอนกันครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันแรกเลยนะครับ ให้เราหารูปนะ หารูป เราให้เพื่อนส่งรูปมาก็ได้นะครับ เหมือนตัวนี้นะฮะน้องแมวเนี่ยเขาอยากได้นะครับ ตัวเนี้ยสองรูปเนี้ยเป็นโปรไฟล์ เราก็ทำการคลิกเข้าไปที่รูปครับ แล้วก็เซฟลงเครื่องเรา นะฮะบันทึกที่ตัวตรงนี้นะครับลงมาเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็เนี่ยรูปเขาชอบรูปนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกมาเราก็ กดลงมาครับ จะใช้โปรแกรมนะครับ คู่กันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ โปรแกรมที่ต้องใช้นะ โปรแกรมแรกเลยนะครับ ก็คือโปรแกรมที่โค้ชสอนไว้แล้วนะครับ ก็คือตัวของ VMate วิดีโอกับ Image นะฮะ เราคลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็เลือกนะครับตัวของรูปที่เราจะแต่งนะ เราเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ รูปนี้นะครับผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ลงไปครับลองดูนะครับ ผมจะใส่เอฟเฟกต์ลงไปเป็น หิมะแล้วกันนะครับ หิมะนะบ้านเราไม่มีหิมะ ถ้าใส่หิมะก็จะดูหรูขึ้นมานะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ขยายครับ ยิ่งเราขยายเยอะหิมะก็ยิ่งดอกใหญ่เห็นไหมครับ ขยายอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็กดอะไรครับ กดเครื่องหมายถูกครับผม เนี่ยระบบก็จะวิ่งดาวน์โหลดมาเป็นหิมะให้เรา เห็นไหมครับเนี่ยก็ได้มาแล้วรูปหนึ่ง เสร็จแล้วให้เราเซฟตรงนี้ครับ นี่คือการเซฟลงเครื่อง กดเซฟ แล้วกดนำออกครับ เนี่ยระบบก็จะวิ่งไปนะครับ ประมวลผลให้เราเนาะ นี่คือตัว VMate นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกลงอีกทีครับปุ๊บ อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับให้เราทำนะครับตัว VMate อีกรูปนึงนะครับ เราเอารูปภาพเนี่ยสองรูปมาเพื่อมาซ้อนกัน นะครับ ออกโปรแกรมมาก่อน แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเข้ามาใหม่ครับ กดเครื่องหมายบวกเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับ กดบวกเข้ามาใหม่ปุ๊บ เราเอามาอีกรูปนึงครับ เป็นรูปนี้ครับ ปิดนะฮะตอนนี้นะ เขาจะทำถามโฆษณาเราไม่เอาเราปิด แล้วเสร็จแล้วมาที่ตรงนี้ครับ มาที่กล้อง 3D ครับผม เนี่ยเห็นไหมฮะโลโก้จะขยับได้ มันก็จะมีทำเป็นมิติมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟลงเครื่องครับ กดนำออกครับ ระบบก็ประมวลผลไปครับ การเซฟเนี่ยหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ แต่ฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะชำนาญขึ้นเก่งขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ทำการบันทึกลงเครื่องได้เลยครับ ถ้าเราไม่จ่ายค่าโฆษณาเขาก็จะถามเราเยอะหน่อยเงี้ยครับ <laughs> ถามโฆษณาตลอดนะฮะ โอเคนะครับเราก็บันทึกลงเครื่องเลยครับผม เราก็มาดูนะครับว่าวิดีโอที่เราทำไว้ทั้งหมดเนี่ย มาหรือยังนะครับ มาดูนะฮะเนี่ยมาแล้วฮะเนี่ยวิดีโอละ4วินาที4วินาทีเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเราต้องมาเชื่อมต่อวิดีโอด้วยครับ เรามาเชื่อมต่อวิดีโอด้วยตัวของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ครับตัวของ KineMaster ครับคลิกเข้าไปเลยปึ๊บ นะครับ เราก็ทำการอนุญาตครับ ปิดไปนะครับ เริ่มต้นใช้งานปึ๊บลงไป โอเคกดเครื่องหมายบวกครับ นะครับเราเลือกวิดีโอได้ 16:9 ก็ได้ 1:1 ก็ได้นะฮะผมเลือก 16:9 เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอตัวเมื่อกี้ฮะตัวของ วีเมทนะครับที่เราทำไว้เนาะ รูปแรกต้องเป็นรูปเราก่อนนะครับเพื่อให้ขึ้นมาแล้วเห็นภาพเราแบบนี้ นะฮะรูปที่2ก็จะเป็นตัวของรูปโลโก้แบบนี้ และการเชื่อมต่อเราต้องใส่ตัวนี้ครับเครื่องหมายบวกครับ เราไปเลือกเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะโอเคเนาะ อย่างผมเลือกตัวนี้ละกันเป็น 3D นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็นตัวนี้ครับตัวกระจกแตกเนาะ ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะมันจะเป็นมิติอย่างนี้เลยสวยงาม แล้วเสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาที่อันหน้าตรงนี้นะครับ เลื่อนมาที่อันหน้าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่คำว่าควบคุมความเร็วครับผม กดควบคุมความเร็วนะครับแล้วก็ให้เรา ทำความเร็วเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเนาะตรงนี้นะครับให้เป็น4เท่านะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้ตัวของวิดีโอของเราเนี่ยไปได้เร็วขึ้นเนาะ แต่ถ้าท่านใดที่ เป็นโปรแกรมตัวใหม่นะครับไม่ได้ทำมาก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับก็เราใช้ตัวนี้เลยก็ได้แล้วกดถูก เสร็จแล้วเราก็ลองเล่นดูครับกดเพลย์เล่นดู เห็นไหมฮะจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นวิดีโอนี้ก่อนแล้วมีสลับเป็นแบบนี้อย่างนี้เห็นไหมฮะก็สลับกัน โอเคเมื่อเราโอเคเราพอใจใช่ไหมครับเราก็กด นำออกครับ แล้วก็กด เลือกนะครับคุณภาพของวิดีโอนะครับตรงนี้มาที่ 1080 นะครับ ตรงนี้เลือกมาที่แค่25พอนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ export ออกไป กดข้ามครับ รอเขาวิ่งให้เสร็จนะครับแป๊บเดียวแล้วก็เราก็จะได้วิดีโอตัวนี้ขึ้นมาแล้ว นะฮะ เราปิดข้อมูลไปครับ เรามาดูกันครับว่าตอนนี้นะครับ วิดีโอของเรา ถูกรวบรวมมา เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับที่แกลเลอรี่ครับ เนี่ยครับวิดีโอของเรามาดูครับแล้วก็ play ปึ๊บ เป็นหิมะใช่ไหมครับเนี่ยเป็นกระพริบครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ แต่นี้เราก็เอาวิดีโอตัวนี้ครับไปอัพที่โปรไฟล์เราได้เลย การอัพบนไลน์ทำยังไงครับง่ายๆนะครับเราก็เข้าไปที่ตัวของโปรแกรม LINE ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปที่ตัวของเนี่ยครับคำว่าหน้าหลักนะครับ ไปที่หลักเนี่ยฮะก็จะมีขึ้นเป็นรูปของเราขึ้นมาตรงนี้ครับให้เราคลิกที่ตัวรูปของเราครับ เนี่ยฮะแล้วเราก็มาที่ตัวของคำว่าแก้ไขโปรไฟล์เห็นไหมครับปุ๊บ เนี่ยจะมีรูปเป็นรูปกล้องขึ้นมา เราก็แค่เลือกอะไรครับเลือกคลิกที่กล้องแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้ครับไปแทน เนี่ยเราก็เลือกวิดีโอนี้ขึ้นไปแทนนะครับ พอเราติ๊กปุ๊บ นะครับแล้วก็ต่อไปก็จบแล้วรูปนี้ก็จะขึ้นมาแทนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของน้องแมวนะ ผมก็ออกไปนะครับ นี่คือตัวของ LINE นะส่วน Facebook ก็เหมือนกัน Facebook เราก็ไปที่ตัว F เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ครับรูปตัวโปรไฟล์ Facebook ใช่ไหมครับ เนี่ยก็จะมีรูปกล้องขึ้นมาถ้ามีรูปกล้องขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราอัพได้แล้วก็กดไปที่กล้องเนี่ยครับ แล้วก็เลือก รูปโปรไฟล์นะครับกดหัวข้อเลือกรูปโปรไฟล์กดเข้าไป นะก็จะมีรูปวิดีโอเมื่อกี้ที่เราทำอยู่นะฮะ เราก็เลือกรูปโปรไฟล์เข้าไปแล้วก็กด อัปโหลดได้เลยครับ ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันเนี่ยรูปจะขยับได้เหมือนกัน เป็นแบบนี้นะครับลองทำดูนะครับติดอะไรก็ทักมาถามครับสวัสดีครับ